8 คู่รักต่างวัยที่เลิกกันค่ะ รักหวานๆในวงการบันเทิงเรียกได้ว่าก็มีเยอะแยะไปแล้วค่ะ แต่วันนี้นั้นเราจะพาทุกท่านมาดู 8 คู่ที่ตัดสินใจเลิกลากัน เพราะอะไรด้วยความต่างวัยหรือเปล่าลองมาฟังกันดูค่ะ เริ่มจากอันดับที่ 8 ไฮโซกี้และฝนสนันทฉัตรค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับคู่นี้เป็นคู่ดาราที่สายเปย์สุดๆเลยแหละค่ะไม่ว่าสาวฝนจะอยากได้อะไรหรือไม่อยากได้เจ้าตัวอย่างไฮโซกี้ก็ซื้อให้ทั้งหมด รวมถึงความน่ารักความหวานของทั้งคู่ก็มีมากมายก่ายกอง แต่ทว่าจู่ๆหลายคนทำตกอกตกใจแหละค่ะ เพราะว่าทางด้านของสาวน้ำฝนและไฮโซกี้ออกมาประกาศว่าเลิกลากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ถัดมาคู่ที่ 7 ครูลักษณ์ศรัทธาและตู่ดวงหทัยเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีความต่างกันในเรื่องของอายุค่ะ แต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกัน เป็นคู่รักมาราธอนที่คบกันมาหลายปี แต่พวกเขาก็ออกมาประกาศบอกว่าอย่าขาดกันแล้ว เนื่องจากมีมุมมองชีวิตที่ไม่เหมือนกัน เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากๆเลยค่ะ ถัดมาอันดับที่ 6 หนุ่มศรราม และติ๊กบิ๊กบราเธอร์สำหรับคู่รักเรื่องนี้เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ตกใจสำหรับแฟนคลับมากๆเลยนะคะ จากเดิมที่ทั้งคู่เนี่ยมาอ้างบอกว่าจดทะเบียนสมรสหย่ากันแบบปลอมๆเท่านั้น แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มาทราบข่าวว่าทั้งคู่เลิกกันขาดแล้วจริงๆล่ะค่ะ เป็นที่น่าตกใจของแฟนคลับอย่างมาก ถัดมาคู่ที่ 5 เจนนี่อรพัฒน์ ณ ป้อมเพชรและเอ๋ชมสวัสดิ์ค่ะสำหรับคู่รักดาราต่างวัยที่เคยสวีทกันมาอย่างมาก สาวเจนนี่กับหนุ่มเอ๋ทั้งสองเคยใช้ชีวิตคู่ด้วยกันสร้างความฮือฮาให้กับวงการอย่างมาก แต่แล้วความรักก็ปิดตำนานรักต่างวัยเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วล่ะค่ะ 4. เพชรกรุณพลและพาวการันชิดามาต่อกันที่คู่รักดาราต่างวัยคู่นี้ค่ะสำหรับหนุ่มเพชรและสาวพาวทั้งสองเคยคบหากันแล้ว พากันไปเที่ยวต่างประเทศด้วย แต่ความรักทั้งคู่กลับมีปัญหาพูดคุยกัน จนจบที่คำว่าเลิกลากันค่ะ 3. คู่ของคัตโตะลิปตาและเบียร์เดอะไวท์ค่ะสำหรับคู่รักต่างวัยที่ทั้งสองอย่างหนุ่มคัตโตะและสาวเบียร์เดอะไวท์พวกเขานั้นคบหาดูใจกันมามากกว่า 3 ปี แต่แล้วในที่สุดก็ตัดสินใจเลิกลากัน หลังจากนั้นสาวเบียร์เธอก็ขอเปลี่ยนลุคเป็นสาวเซ็กซี่ในทันตาเลยละค่ะ ซึ่งหนุ่มคัตโตะเองก็ยังคงห่วงใยเธอเสมือนเดิม 2. นายชนุตราและเคลลี่ธนภัทรค่ะสำหรับคู่รักต่างวัยที่มาแรงในตอนนี้คงจะต้องยกให้กับคู่ของน้องนายชนุตราและหนุ่มเคลลี่เลยละค่ะ หลังจากที่แฟนๆจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่ว่าทำไม 3 เดือนที่ผ่านมานี้ ดูเหมือนทั้งคู่ห่างเหินกันเหลือเกิน ก็ปรากฏว่าหนุ่มเคลลี่ออกมายอมรับแล้วละค่ะว่าห่างกันกับน้องนายแยกย้ายกันอยู่โดยประมาณ 3 เดือนแล้วอย่างที่เป็นข่าวจริงๆค่ะ และมาคู่อันดับที่ 1 กันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือเอพศินและแตงกวาจิราพรค่ะ ปิดท้ายกันคู่รักดาราต่างวัยคู่นี้ดีกว่าค่ะสำหรับหนุ่มเอพศินกับสาวแตงกวาจิราพรทั้งสองเนี่ยแต่งงานมีลูกชายด้วยกันแล้ว1คน แต่ก็เลิกลากันแล้วล่ะค่ะ สาวแตงกวาเองเธอกลายเป็นสาวหล่อที่สร้างความฮือฮาให้กับชาวเน็ตอย่างมาก เพราะว่าสไตล์นี้เนี่ยมีแต่คนบอกว่าดูเข้ากับเธอ และมีความเป็นตัวเองมากที่สุดเลยล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราว 8 คู่รักต่างวัยที่เขาเลิกลากัน จะด้วยเหตุผลต่างๆ อย่างไรก็ตามก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ